มันกินตังค์ทำไมมันกินตังค์เอากัน
ไป มันกินตังค์ เฮ้ย
ไปมันกินตังค์มันนะ นี่เขาใต้ดิน ไปถ่ายรูปเร็ว เร็วไปอยู่ข้างหน้าเออไม่ต้องมองมันไม่กัดหัวหรอก
เห็นไหมน่ะ
กลัวไหมกลัวก็อย่าเข้าใกล้มันลูก
น้องลินเดินตามตัวอะไรเนี่ย
กลัวก็อย่าไปใกล้มันนะ
เฮ้ย เฮ้ย
นั่น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเดินเร็วจังเลย
นี่แหละซื้อตั๋วมานะ
เร็ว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  ระวังหางมันนะระวังหางมันนะ
จับเสาที่จับเสา
ไปไหมนี่ลินไปถ่ายรูปไหมคะ
ไปถ่ายรูปหน้าไป
มาเดินมาเดินมา
ไปถ่ายข้างหน้าไป ระวังนะมันฟาดเอา
อุ้ยอุ้ยระวังหางมันจะตีหน้าเอานั่นลูก
ให้เขาหยุดก่อนให้พี่ไดโนเสาร์หยุดก่อนหยุดขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยเอามายืนตรงนี้เร็วมายืนมายืนเลยพี่เขาไม่ว่าอะไรเร็ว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 เอา
กลัว
มา นั่นไปเอาตังค์ไปให้เร็วไดโนเสาร์ชอบคิดตังค์ให้เร็วมาพ่อถือให้ มันเข้ามาหาอาหารกิน
<laughs> เออเด็กหน่อยไอ้ <laughs> กลัวไหมลูก
มันเข้ามาหาอาหารกิน
มันมาหาอาหารกินนะนี่กลัวไหม ก่อน
เอาไปไหน พาลูกอุ้มลูกไปเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ไป
เฮ้ย
ไปอุ้มเดี๋ยวไม่อุ้มมา เดี๋ยวให้พี่ถ่ายกัน
พี่อยากจับเลยนะถ่ายรูปเลย
ถ่ายไหม อ่า เอาไหมณิริน
เอาถ่ายพ่อหน่อย มาพ่ออุ้มพ่ออุ้ม
กลัว กลัวกลัว